ปันปัน อย่าบอกน้องดีๆซื้อก๋วยเตี๋ยวหน่อยค่ะแม่ค้ามีไหมคะ
มีค่ะก๋วยเตี๋ยวต้ม
มีเส้นอะไรบ้างคะ
มีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหม่ค่ะ
แล้วมีแบบต้มยำไหมคะ
มีค่ะมีทุก
เอาแบบต้มยำนะคะเอาเส้นบะหมี่ต้มยำนะคะแม่ค้า
ค่ะ
แล้วมีน้ำปั่นสตรอเบอรี่ไหมคะ
มีค่ะ
ปันปันจะเอาอะไรครับ ปันปันจะเอาอะไร เอาก๋วยเตี๋ยวไหม มันจะกินต้มมาม่าเหรอ สั่งแม่ค้าเร็วสั่งแม่ค้าเร็ว
ดีกว่า
ปันปันกินอะไรนะ
มา
มาม่าเหรอ ครับสิ
ครับ
ครับผม
ครับผม
สั่งมะปางเร็วมะปางทำมาม่าให้ปันปันหน่อยนะครับ
น้ำจับ
<laughs> ครับผมครับผมหน่อย ครับผม ครับผมนี่ไงมะปาง มะปางครับไปสั่งมะปางครับ มะปางครับ
น้ำมาจับ
มาม่าหน่อยนะครับ
จับ
ไหนตังอ่ะไหนตัง
เอาแม่แตงโมตั้งได้อยู่
แม่ค้าต้องพูดไทยด้วยนะคะ
แม่ค้าพูดไทยไม่เป็นหรอก
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่ค้ามาใหม่
แม่ค้ามาใหม่ก็พูดไม่เป็นเหรอ ปันปันพูดเป็นไหมครับ
แม่
อันนี้ทำอะไรครับอันนี้คืออะไร รถอะไร รถอะไรนะ
เตียง
ฮะ
เตียง
รถซื้อแกงโอ้รถซื้อแกงมันซื้อแกงได้เหรอเนี่ย รถแมคโคร
ร้านก่อน
รถแมคโครพูดก่อน
โค
เออ
โคครับ
แมคโครครับพี่มาปางบอกว่ารถแมคโครครับ อันนี้คืออะไรครับ ขายอะไร
มาม่า
ต้มมาม่าเหรอ ซื้อหน่อยนะครับ
เอาน้องเอามา
เอาให้พี่ก่อนเอาให้พี่ก่อน
เอามาตาตอน
ปิดฝาก่อนบอกพี่ก่อน
ขึ้นรอเถอะวะ ขึ้นรอเถอะวะ ขึ้นรอเถอะ เอาแปะขึ้นรอเถอะวะ เรียกยังไงเรียกยังไง
ค่ะ